สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับติ๊กในช่อง Sukanyaya กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็กำลังจะไปที่ Mountain Buller กันอีกแล้วค่ะทุกคน คือครั้งที่แล้วอ่ะไปมาแล้วใช่ไหมเป็นครั้งแรกที่ไปก็อยากจะเล่นแต่ก็ไม่ได้เล่นนะคะ เพราะว่ามันเต็มครั้งเนี้ยก็เลยจองออนไลน์มาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับค่าใช้จ่ายก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้คือเป็นเอ่อคอร์สสำหรับ first time นะคะ รวมค่าลิฟต์แล้ว แล้วก็มีครูสอน สอง ชั่วโมง แล้วก็ซื้อค่าบัตร tap อะไรสักอย่าง V-Tag ใช่ไหม ห้า ดอลนะคะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่แมนฟิลด์ค่ะทุกคน ก็อันนี้ร้านนะอยู่แถวแมนแมนฟิลด์เขาบอกว่าข้างล่างมันจะถูกกว่าข้างบนนะคะ ถ้าใครมากับทัวร์หรือมากับกรุ๊ปอะไรใหญ่ๆที่ไม่สะดวกมาแวะอะไรเงี้ยก็สามารถไปเช่าข้างบนได้นะคะ ราคาอาจจะสูงกว่าหน่อยอาจไม่แน่ใจว่ามากมากมากไหมนะคะ ก็คือติ๊กมีแจ็คเก็ตแล้วเนาะก็มาเช่าแค่กางเกง ทำไมกางเกงขึ้นมาแบบเนี้ย ติ๊กก็มาเช่าแค่กางเกงแล้วก็เซ็ตสโนว์บอร์ดก็จะรวมหมวกกันน็อกรวมแผ่น snow รวมรองเท้านะคะ ทั้งหมดก็คือ แปดสิบห้า ดอลก็โอเคอยู่ในราคาที่รับได้นะคะ แต่ราคานี้เนี่ยเราไม่รวมแว่นกับถุงมือ รู้สึกว่าแว่นกับถุงมือมันไม่มีเช่านะทุกคนเราจะต้อง มันเป็นของส่วนตัวที่จะต้องแบบพกขึ้นไปเองนะคะ ซึ่งเราก็ยืมเพื่อนมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครมีเพื่อนก็ไปยืมเพื่อนเอานะคะ เพราะว่า ยังไม่แน่ใจว่าจะ ครั้งต่อไปจะมีโอกาสแบบเออจะชอบจะเล่นหรือเปล่านะคะ ที่นี่เนี่ยก็มีทั้งสโนว์บอร์ดแล้วก็ทั้งสกีเลยนะคะ แล้วแต่ว่าอยากจะเล่นแบบไหนมากกว่าเนาะไอตัวที่ first first time course อะก็เหมือนกันว่ามีทั้งสโนว์บอร์ดแล้วก็สกีเลยนะคะ แล้วแต่ว่าจะอยากเล่นแบบไหนแต่คือตัวติ๊กอะรู้สึกว่าสกีมันไม่เท่นะคะ ก็เลยแบบเออเล่น snow เพราะว่าเคยเล่นพวกแบบเซิร์ฟสเก็ตมาก่อนด้วย ก็เลยคิดว่าการทรงตัวมันน่าจะคล้ายๆกัน เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะล้มลุกคลุกคลานกันสักกี่รอบนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเรา ได้บัตร อันนี้มาแล้วเราก็ มา first time แบบนี้นะคะ นี่คือคุณครูมาสอนเรา แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วทุกคน นี่นะคะทุกคน outfit ของเราในวันนี้ก็คือ แน่นมาก <laughs> ต้องคือ แปดร้อย เมตรก็คือยังเห็นชุดติ๊กอยู่นะทุกคน อันนี้เรายังใส่ไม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 ่ครบดีเท่าไหร่นะคะ เราจะต้องเดิน
ตามไป
ขึ้นไปนั่งรถขึ้นไปข้างบนอีกนะคะ
ใส่แน่น
ตอนนี้เรากำลัง อยู่ในบทเรียนนะคะ ก็ตามคุณครูไป เพื่อที่จะไปฝึก ขึ้นลิฟต์ เหนื่อยมากทุกคน ดู ทุลักทุเลที่สุด เฮ้ย แค่ถือสโนว์บอร์ดก็เหนื่อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศการสอนลงเนินนะคะ สภาพ คือเห็น snow ตกว่าทุกคน snow ตก snow ตกแรงมาก แล้วครูเขาจะคอยประคองแบบนี้นะคะ แรกๆ สภาพนะทุกคน ปอ คือแบบว่าไม่ไหวแล้ว ฉันมาทำอะไรตรงนี้ โอ้ my god คือตุย <laughs> ไม่มีคำบรรยายใดๆนะคะ ตอนนี้คือ คือต้องล้มแน่นอน จองคอร์สร้อยหกสิบเจ็ดน่าจะเล่นไปแค่เจ็ดเหรียญ <laughs> ไม่ไหวแล้ว เจ็บเท้ามากเลยทุกคน มันแบบ มันแน่นมาก มันก็จะล้มแบบนี้นะคะทุกคน นี่คือคุณครูของเรา เธอเหนื่อยอ่ะ เมื่อไหร่จะเล่นได้แบบเขาอ่ะ โอเคเดี๋ยว เอาล่ะ วันนี้เราจะต้องเล่นให้ได้แบบเขานะ โอเคไหมปอ วันนี้เราจะต้องแบบ professional แบบนี้เลย เออ คอยดู คอยดู วันนี้ตูดจะช้ำไปสักกี่กี่ดวง ลิฟต์ก็จะประมาณนี้นะ ก็คือตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปด้านบนแล้วนะคะทุกคน เพื่อที่จะ สไลด์ลงมาฮะ รถ เออ เพื่อที่จะสไลด์ลงมานะคะ คือไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ขนาดแค่ ลองฝึกอยู่ข้างล่างคือยังจะไม่รอดเลยนะทุกคน โอเค อุ้ยหนาวเย็นมือ ถ้าแบบว่า ล้มลุกคลุกคลานมาก ทุกคนคะ คือสภาพติ๊กตอนนี้ก็คือไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลย คือนั่งอยู่คนเดียวคือพวกพี่เขาพามาสอนตรงที่จุดจุดหนึ่งแต่ว่าคือติ๊กไปต่อไม่ไหวแล้ว คือติ๊กเหนื่อยมาก ก็เลยนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวรอเขามารับอีกทีนึง <laughs> คือเกรงใจอ่ะ คือมากับพวกพี่ๆเขาใช่ไหม แล้วคือพอเขามาสอนอ่ะ เราก็ลงไม่ไหวแล้วขาเราเหนื่อยมาก แล้วก็คือเขาก็เลยให้เขาลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาไปน็อกรอบเราใหม่อีกทีนึง ค่อยลงไปใหม่ ทุกคนมันไม่ได้มันยากมาก ครั้งแรกคือเจ็บตัวไปหมดเลยอะคือแบบเจ็บข้อมือ เจ็บข้อเท้า เจ็บซี่โครงไปหมดแล้ว ตอนนี้คือช้ำในไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนนี้คือวันนี้คือเป็นแบบว่า snow ตกเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นไม่รู้ว่าในกล้องมันเห็นไหม snow ตกแล้วก็แบบเนี่ยมันจะเป็นแบบหมอกๆแบบนี้เยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถกลับกันแล้วนะคะ จริงๆแล้วเราไม่น่าไปเสียตังค์หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทค่าครูสอนเลยนะคะ มีพี่ปอง พี่ปองคนนี้คือสุดยอดมาก คือสอนติ๊กแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็รู้ทริคมากกว่าตอนที่ครูฝรั่งสอนแล้ว อาจจะเพราะฟังไม่รู้เรื่องด้วย <laughs> แล้วก็คนเยอะด้วย แล้วแบบว่าครูกว่าจะสอนแต่ละคนน่ะ ก็คือแบบว่าค่อยๆจับต่อแถวทีละคนไปแล้วแบบคนมันค่อนข้างเยอะ มันก็เลยเสียเวลาตรงนั้นไป คือแป๊บแป๊บเดียวก็คือสอนใส่รองเท้า สอนยืน สอนขึ้นเข้าพาขึ้นลิฟต์ไปก็ครบแล้วสองชั่วโมงนะคะ เออก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นครั้งแรกของเรานะคะ แต่ว่าวันนี้จบทริปไปได้อย่างสวยงามเลยนะคะทุกคน
ฝากฝากไทยสโนว์บอร์ดแคมป์ด้วยครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองมาเล่นกับพี่ปองดูนะคะ ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจไทยสโนว์บอร์ดแคมป์นะคะทุกคน พี่ปองเป็นสมาชิกอยู่ในนั้นนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิป Mountain Buller ของเราในวันนี้ คลิปนี้ก็แม่เป็นไงวันนี้ครั้งแรกของหนูดีไหม
เยี่ยมมากเก่งมากเก่งกว่าแม่ที่สุดเพราะว่าแม่แบบว่าแม่ไม่เคยไปสูงขนาดนั้นนะคือตั้งแต่ฝึกอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่แม่ฝึกแม่ไปอยู่แต่ต๊อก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 ข้างล่างอันนี้
ก็คือหนูมาครั้งแรกก็คือพี่เขาก็พาไปไหนตอนไหนกันก็ไม่รู้
คือ ใช่มาคือเป็นจังหวะที่แบบพี่ๆเขาพามาแล้วแบบว่าพี่ๆเขารู้ทางพามาเคยมาเล่นอะไรอย่างงี้ไงพี่เขาก็แบบนั่นแล้ว
อืม ปังไม่ไหว อันนี้เดี๋ยวเราก็จบทริปเพียงเท่านี้นะคะ
อืม
สนุกมากเลย
ทำไมเราหน้าเหมือนกัน
<laughs>
เราแซ่ก็ลูกสาวเนาะ
บ๊ายบาย สำหรับใครที่สนใจก็มาลองเช่าอุปกรณ์ลองเล่นกันดูได้ค่ะ แล้วก็หาสิ่ง protect ป้องกันตัวเองดีนะคะ เพราะว่าเจ็บปวดมากตอนนี้คือยังเจ็บซี่โครงไม่หายเลย เดี๋ยวต้องกลับไปรักษาตัวก่อนนะคะ ในคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย